สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนมื้อนี้สิพาเข้าเก็บผลไม้เด้อจ้า มีผลไม้หลายอย่าง มีดอกไม้พร้อม ดอกไม้เพิ่นก็มีดอก 30 เซน 60 เซน 70 เซน แล้วแต่จะเอา เพิ่นสิขายเป็นดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง บ้านเราก็สิเอิ้นบักหม่อนบ่พี่น้องแนวนี้ มันยังสุกบ่ทันได้คักดอก มันยังบ่ทันได้ดำ แต่ว่าก็ดกดก ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง มันดกหลายมันก็หน่วยน้อยเนาะ หาเลือกเอาหน่วยดำมัน หาเลือกเอาหน่วยดำดำมันจั่งหวาน ถ้าหน่วยส่ำนี้มันยังเป็นส้มอยู่จ้า อันนี้เพิ่นก็ขายแพงอยู่เด้อนี่ เพิ่นขายกิโลละ 6 ยูโรพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเอง กินอิ่มซะก่อนจั่งจ่ายคือว่าหั้นล่ะ มาเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง กินแหน่นั่นล่ะเนาะ มันแพงก็บ่แพงดอก เพราะว่ากินไปนำเก็บไปนำ สั่วสิเก็บเต็มอันกล่องได้กิโลก็กินอิ่มไปพูดกิโลหนึ่งพู้นล่ะหวา ถ้ามาสองคน ถ้ามาผู้เดียวก็มันก็กินบ่ได้หลายปานนั้นดอกจ้า สิพาเลาะไปเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อจ้า เลาะไปเบิ่งมันมีอีกสองสามหมากอยู่ เดี๋ยวก็สิพาไปเลาะเบิ่งอันอีกฝั่งหนึ่ง มันสิมีสวนบักแอปเปิ้ล สวนบักเชอร์รี่ อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็มีอีก เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งอันหมากหม่อนซะก่อน สิไปเก็บหมากอันหมากเม่าน้อย หมากเม่าดำ มันเป็นสีดำพี่น้อง ข้อยเอิ้นแต่บักเม่า แต่ว่ามันก็มีชื่อมันอยู่ดอก ชื่อฝรั่ง แต่มันเป็นหน่วยดำดำ หน่วยดำดำคืออันหมากหว้าบ้านเรานี่ เดี๋ยวสิไปลองเบิ่ง สิไปเก็บเอาลองเบิ่ง สิเอาไปซิมเบิ่ง แต่ว่ากลิ่นมันบ่เป็นตาแซ่บดอก แต่ว่าสิเอาไปลองเบิ่ง เขาเจ้าเก็บเอาไปเฮ็ดแยม อันนี้สิเก็บเอาไปซั่วกินซื่อๆนี่ล่ะ ไปซั่วใส่น้ำปลา บักพริกป่น กินแก้ง่วงแก้ส้มไปซั้นล่ะ แต่ว่าส่วนมากฝรั่งเขาเจ้ามาเก็บ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแยมจ้า เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนำกันเด้อจ้า สิพาไปเลาะเบิ่งฝั่งนั้นอีก มาเลาะไปเรื่อยๆ แต่ว่าหมากอันหนึ่งนั่นหวานหวาน หน่วยแดงๆ แต่ว่ามันหั้นสิหมดแล้ว คนมาเก็บหลายๆ แต่ว่าบักหม่อนนี่ยังหลายอยู่ เพราะว่ามันบ่ทันได้สุก ดอกไม้ตัดเอาเองดอกละ 60 เซนเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้มาตัดเอาโลด ดอกทานตะวันดอกละ 60 เซนจ้า แต่ว่าดอกไม้อันอื่นนั่นดอกละ 30 เซน อันสิไปเอาดอกทางอื่นดอกพี่น้อง ดอกทานตะวันบ่อยากได้ดอก เอาไปแล้วก็ไปหาแจกันใส่ยาก เดี๋ยวสิไปตัดเอาดอกทางอื่น มันดอกละ 30 เซนหนึ่ง แต่ว่ามันก็ดอกงามงาม เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเด้อจ้า อันนี้สวนแอปเปิลจ้า พาเลาะเบิ่งสวนแอปเปิลซะก่อน เนี่ยสวนบักเคียเชิญเพิ่นเด้อจ้า เชอรี่เด้อนี่ สวนเชอ อันหมากอันนี้เขาเก็บดีดีพี่น้อง คนมาเก็บหลายหลายจั่งว่ายังบ่หลาย นี่นะพี่น้อง ดอกไม้ดอกละ 30 เซน ช่อละ 30 เซน เอาดอกอันนี้ล่ะ มันชื่ออิหยังพี่น้อง เนี่ย เก็บมาได้พี่น้องเอ้ย 2 กิโล 2 กิโลก็ 12 ยูโรพี่น้อง เก็บมาได้ เก็บมาแล้วสิมาเฮ็ดจั่งใดล่ะกิน มาฮอดเฮือนมันละเลยอิ่ม มันบ่อยากล่ะพี่น้องเอ้ย สิแบ่งไปให้ยาย แหน่พี่น้อง ดอกไม้กำนี่บาทหนึ่งเด้อจ้า บาท 20 เซน ดอกอันนี้งามงาม คุ้มค่า มีอันนี้ละถูกกว่าหมู่พี่น้อง ดอกไม้อยู่ในแจกันนี่บาท ยูโรหนึ่ง ยูโร 20 จ้า นี่นะพี่น้อง บักเมาแดง บักเมาดำ เอามาผสมกัน สิเอามาไว้ถ้าซั่ว รวมกันนี่กิโลหนึ่งพี่น้อง อันหน่วยดำๆ นี่ ซั่วสิเก็บได้เก็บยากยาก มันหน่วยน้อย เก็บมาลองเบิ่ง มาผสมกัน สิเอามาซั่วพี่น้อง สิมาซั่วเป็นซั่วบักเมาเนาะ ข้อยเอิ้นแต่บักเมา มาซั่วกินส้ม หน่วยน้อยๆดำๆนี่พี่น้อง เก็บยากยาก สั่วสิได้มุดหาเอาอยู่ทางใต้พู้น มันเป็นจั่งใดล่ะ มันหน่วยห่างๆ หน่วยน้อยๆดำๆ มาเบิ่งแหน่ล่ะต้นมันพี่น้อง หูดเอาแต่หน่วยมันมีแต่ก่าง มันเป็นแบบว่าบ่ดกหั้นนะ จะไปซิม นี่พี่น้องแนวแซ่บ หน่วยน้อยๆแดงๆนี่พี่น้อง ออกหวานๆ ส้มจักหน่อย มันสิหมดแล้ว มันคนมาเก็บหลายๆ ผู้ใดมาก็เก็บแต่เข้าปาก บ่ได้ไปชั่งกิโลดอกพี่น้อง มันยังบ่หลาย เก็บซิม อันนี้ล่ะของแถมพี่น้องเอ้ย หมากนี่ล่ะหมากแซ่บๆ